ในโลกของการบริหารโครงการเนี่ยนะครับ มันจะมี 2 บทบาทที่หลายคนมักจะสับสนหรือเข้าใจผิดกันอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือ Project Manager กับ Scrum Master วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้ชัดๆ เลยค่ะว่า จริง ๆ แล้ว 2 ตำแหน่งนี้ต่างกันยังไง แล้วทีมแบบไหนถึงจะเหมาะกับใคร เอาละครับ นี่คือหัวข้อทั้งหมดที่เราจะมาคุยกัน เพื่อให้เข้าใจความเหมือน ความต่าง และหัวใจของทั้งสองบทบาทนี้กันครับ เรามาเริ่มกันที่การปูพื้นฐานกันก่อนเลยดีกว่าครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าทั้งสองบทบาทนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปแล้วก็สภาพแวดล้อมในการทำงานที่แตกต่างกันยังไง คือต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยต้องมีทักษะการสื่อสาร การจัดการที่เก่งมากๆเหมือนกันเลยนะครับ แต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะ Project Manager จะเหมือนกับสถาปนิกที่วาดพิมพ์เขียวทั้งหมดไว้แล้ว ในขณะที่ Scrum Master จะเหมือนโค้ชที่คอยอยู่ข้างสนาม คอยกระตุ้นให้ทีมสร้างบ้านที่ดีที่สุดออกมาด้วยตัวเอง ซึ่งแค่แนวคิดเริ่มต้นก็ต่างกันคนละขั้วแล้วครับ ทีนี้เรามาลงรายละเอียดกันอีกหน่อยดีกว่า ว่าในชีวิตการทำงานจริง ๆ ในแต่ละวันเนี่ย หน้าที่ความรับผิดชอบของพวกเขาแตกต่างกันยังไงบ้าง จุดนี้เห็นความแตกต่างชัดเจนมากเลยครับ ในเรื่องของการวางแผน Project Manager จะเป็นคนกำหนดแผนงานทั้งหมดเลย แต่ Scrum Master จะเน้นไปที่การอำนวยความสะดวก ให้ทีมเนี่ยเป็นคนสร้างแผนงานของตัวเองขึ้นมา ซึ่งเราจะเรียกว่า Sprint Backlog นะครับ มันก็คือลิสต์งานที่ทั้งทีมตกลงกันว่าจะทำให้เสร็จในรอบการทำงานสั้น ๆ นั่นเอง พอมาดูเรื่องขอบเขตงานกับงบประมาณนะครับ Project Manager จะเป็นคนรับผิดชอบโดยตรงเลย คือต้องกำหนดและควบคุมทุกอย่าง แต่ Scrum Master บทบาทจะเปลี่ยนไปเลยครับ จะกลายเป็นผู้ช่วย เป็นที่ปรึกษาให้กับ Product Owner และทีม เพื่อให้พวกเขาเนี่ยแหละเป็นคนบริหารจัดการงบประมาณและเวลาในแต่ละ Sprint หรือแต่ละรอบการทำงาน ให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุด และนี่แหละครับ คือจุดที่เรียกว่าเป็นปรัชญาที่ต่างกันแบบสุดขั้วเลย คนหนึ่งเน้นการมอบหมายงาน แต่อีกคนหนึ่งเน้นการมอบอำนาจ ให้ทีมเป็นคนจัดการกันเอง ดังนั้นหัวใจสำคัญมันเลยเปลี่ยนไปเลยครับ จากการสื่อสารที่ถูกควบคุมตามแผน ไปสู่การสร้างวัฒนธรรมที่เปิดกว้างและโปร่งใสแทน ซึ่งข้อมูลก็จะไหลเวียนอย่างอิสระ ผ่านเครื่องมืออย่าง Kanban board ที่มันเหมือนเป็นกระดานแสดงสถานะงาน ที่ทุกคนในทีมสามารถเห็นภาพรวมและความคืบหน้าได้ตลอดเวลา โอเค นอกจากหน้าที่ในแต่ละวันแล้วเนี่ย สิ่งที่ทำให้สองบทบาทนี้แตกต่างกันจริง ๆ เลย มันคือแนวคิดหรือ mindset ที่อยู่เบื้องหลังครับ ใช่เลยครับ นี่คือแก่นของ Agile Manifesto เลย ซึ่งมันเป็นปรัชญาที่ให้ความสำคัญกับคนและการมีปฏิสัมพันธ์กัน มากกว่าตัวกระบวนการและเครื่องมือ ซึ่งนี่แหละคือแนวคิดหลักที่ขับเคลื่อน Scrum Master เลยครับ ไอเดียนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าผู้นำแบบผู้รับใช้หรือ Servant Leadership ครับ ซึ่งความหมายมันตรงตัวเลย คือเป้าหมายหลักของ Scrum Master ไม่ใช่การสั่งการนะครับ แต่คือการเข้าไปรับใช้และสนับสนุนทีม คอยขจัดอุปสรรคทุกอย่างที่ขวางหน้า เพื่อให้ทีมทำงานได้เต็มศักยภาพของตัวเอง มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าอธิบายบุคลิกของคนที่เหมาะจะเป็น Scrum Master ได้ดีมากๆ เลยครับ ก็คือ คนที่ยินดีจะอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ คอยผลักดันให้ทีมได้เฉิดฉาย และมีความสุขที่ได้เห็นทีมได้รับคำชื่นชม พอเราเข้าใจแนวคิดแล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วต้องมีทักษะอะไรบ้างล่ะ ถึงจะเป็น Scrum Master ที่ดีได้ เรามาดูกันครับ คำถามยอดฮิตที่หลายคนสงสัยเลยครับจำเป็นไหมที่ต้องเคยเป็น Project Manager มาก่อนนะ มาหาคำตอบกัน คำตอบชัดๆ จากผู้เชี่ยวชาญเลยก็คือ ไม่จำเป็นครับ แต่ถ้าเคยมีประสบการณ์มาก่อนเนี่ย ก็ต้องบอกว่าได้เปรียบเยอะเลย เพราะมันจะช่วยให้ปรับตัวและเรียนรู้ทักษะที่จำเป็นได้เร็วกว่ามากครับ ทักษะพวกนี้ล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การวางแผน การมองหาความเสี่ยง หรือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ทั้งหมดนี้มันคือพื้นฐานที่แข็งแกร่งมาก ๆ ที่ได้มาจากการเป็น Project Manager ซึ่งสามารถเอามาปรับใช้ในบทบาทของ Scrum Master ได้อย่างมีประสิทธิภาพสุด ๆ เลย เอาล่ะ นอกจากเรื่อง skill แล้ว เรามาดูเรื่องที่หลายคนอยากรู้กันดีกว่า นั่นก็คือโอกาสในสายอาชีพนี้ครับ ว่าทำไม Scrum Master ถึงกลายเป็นตำแหน่งที่ฮอตฮิตขึ้นมาเรื่อย ๆ ดูตัวเลขนี่สิครับ นี่คือเงินเดือนเฉลี่ยต่อปีของ Scrum Master ในสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งก็พอจะสะท้อนให้เห็นได้เลยว่าตำแหน่งนี้มีมูลค่า และเป็นที่ต้องการในตลาดโลกขนาดไหน แล้วที่มันว้าวมาก ๆ เลยก็คือ เดี๋ยวนี้ Scrum มันไม่ได้อยู่แค่ในวงการเทคโนโลยีอีกต่อไปแล้วนะครับ ตั้งแต่บริษัทรถยนต์ การศึกษา การเงิน หรือแม้กระทั่งการก่อสร้าง ต่างก็นำหลักการของ Scrum ไปปรับใช้กันหมดเลย ซึ่งมันก็ยิ่งเปิดโอกาสให้บทบาทนี้เติบโตไปในอุตสาหกรรมที่หลากหลายมาก ๆ ทีนี้ถ้าใครเริ่มสนใจแล้ว อยากจะลองไปส่องส่องดูโอกาส นี่คือตัวอย่างเว็บหางานดัง ๆ เลยครับ ที่สามารถเข้าไปหาตำแหน่ง Scrum Master ที่เปิดรับอยู่ได้ มาถึงตรงนี้แล้ว อะไรคือบทสรุปที่สำคัญที่สุดที่เราได้จากการเปรียบเทียบทั้งหมดนี้กันครับ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ ในประโยคเดียวเลยก็คือ Project Manager คือผู้จัดการกระบวนการครับ ในขณะที่ Scrum Master คือผู้สนับสนุนคน เพื่อนำพาทีมไปสู่ความสำเร็จ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดเอาไว้สักหน่อยว่า หรือจริง ๆ แล้วอนาคตของความเป็นผู้นำมันอาจจะกำลังเปลี่ยนจากการสั่งการ ไปการ coaching มากขึ้นเรื่อย ๆ หรือเปล่า ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ